สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ ต่อจาก EP 4 นะครับ
ครับผมก็นะครับ วันนี้ก็วันที่5แล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับต้นกล้าเหมือนเดิมครับ ต้นกล้า <laughs> นะครับ ส่วนเบสก็ไม่ว่างนะครับ แล้วก็ไทม์ก็ เป็นคนชวนอัดนะครับแต่หายไปไหนไม่รู้ว่าวงดนตรีเขาได้คัดลอกก็เลยดีใจนะครับผม หายไปเลยครับ <laughs> ตามไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ตัดไอ้ตรงกล้องผมออกไปแล้วนะ
เฮ้ยมาพอดีเลย
เฮ้ยมาพอดีเลย
กำลังพูดถึงเลยนะครับ แม่คนชวนอัดนะครับ หาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับผม
โอ้เข้ามากลางรายการเลยครับแน่ดีนะเปิดคลิปอยู่ยังไม่เล่ายังไม่ทันเล่าเลย
กลางรายการแล้วก็
พอดีเมื่อกี้ผมไป
กำลัง
เฮลังกามาครับ
หน้าไงล่ะ
ที่รายการ
กลับเนี่ยในกลุ่มบอกกลับมาก่อน อย่าเพิ่งดีใจ
ไม่คือผมตอนแรกอ่ะผมแบตหมดไงพี่แบตหมดเหลือหนึ่งก็วิ่งเล่นอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อวิ่งเล่นด้วย
แบตแม่งเลยหมดไง
อารมณ์ศิลปินจริงๆนะครับ วันนี้นะครับก็วันที่5นะครับ วันที่5เนี่ยก็ จะเป็นวันที่จะเป็นวันกลับแล้วคือไม่เอาอะไรมากเลยครับ คือจิตใจกูพร้อมมุ่งจะกลับอย่างเดียวนะครับบ้านบ้านบ้านนะครับ <laughs> นะครับผม ซึ่งวันที่5เนี่ยตอนเช้ามานะครับเขาก็จะ ให้เก็บธงเก็บถาดนะครับเอาปืนไปเก็บนะครับผม ที่แม่งเกะกะตั้งนานนะครับวันนี้ก็ได้เก็บไปแล้วถาดข้าวเหมือนกันนะฮะ แล้วนะครับก็ เขาเหมือนที่นั่นจะมีคำ คิดติดปากนะครับก็คือคำว่าควยเนื้อ <laughs> ก็จะแบบว่าจะมีครูฝึกคนนึงนะครับเขาชอบพูดเขาจะเป็นครูที่เขา ตักข้าวนะครับ แต่แย่งซีนนะครับ โดนแย่งซีนไม่เล่าละ บ่อยมาก นะครับเขาก็ จะเป็นครูที่ตักข้าวให้นะครับเป็นครูที่มีอายุหน่อยนะครับเสียงก็จะประมาณว่า ไอ้คุยเนื้อคุยเนื้อเนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ คือพวกไปเขาชนไก่ ไอ้พวกไปเขาชนไก่นะครับก็จะรู้กันนะครับว่า คำนี้แม่ง ฮอตฮิตนะครับก็เลยว่าเหมือนทำเป็นที่ระลึกนะเขาทำเป็นแบบเหมือนเป็นที่ห้อยกระเป๋าเขาก็จะเขียนนะครับเป็นปากกา เขียนให้นะครับเซ็นให้เลยคุยเนื้อนะครับ แต่คนก็ไปต่อแถวซื้อกันเยอะนะฮะ เหมือนแบบ ไปขอลายเซ็นดารานักร้องอะไรเงี้ยครับ
อืม
นะครับ คือไอ้คำนี้แม่งตลอดติดหูคุณตลอดเลยนะครับไอ้พวก คุณเดินไปไหนมันก็จะคุยเนื้อคุยเนื้อคุยเนื้อคุย ครับมันจะหลอนนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับก็ เป็นวันที่เราต้องไปผจญฐานนะครับ10ด่านนะครับผม ก็คือ ใครก็ได้ครับปิดกล้องไทม์ที มานะครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ เหมือนกับว่า ไปผจญฐาน10ด่านนะครับให้นึกภาพแบบว่า เข้าค่ายลูกเสืออะไรเงี้ย ไปเล่นแต่ละด่านแต่ละด่านอะไรเงี้ยครับ เหมือนให้รำลึกถึงวันลูกเสืออะไรเงี้ยครับแบบเรียนรด.มานานอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรมากฮะด่านก่อนหน้านั้น นะครับก็เล่นไปก็เหมือน ด่านลูกเสือธรรมดานะครับจนมาด่านสุดท้ายครับ เป็นด่านที่ ข้ามลำน้ำครับเป็นบ่อใหญ่ๆเลยนะครับ ให้นึกภาพสะพานเชือกอะครับ
ขึ้นเสร็จมา
สะพานเชือกเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบนะครับ มันจะมีแบบ3เส้นครับเชือก3เส้นก็ง่ายครับคุณสามารถจับประคอง เชือกที่อยู่ข้างๆได้นะครับ นึกภาพออกไหมเชือก3 เส้นอะ
อ๋อ
ที่มันมีเชือกเส้นเดียวอะเราเดินบนเชือกเส้นเดียวอะแล้วเราก็จับเชือก2เส้นอะ
จำได้
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ง่ายด่านนี้ง่ายนะครับ คือถ้าไม่ทะลึ่งจริงๆก็ไม่ตกอ้าวเป็นไร
วิ่ง ไปดู
<laughs> เออ
บึ้มลูกเลยอย่างเงี้ย
ฮะ
โอ้อย่า
อะไรเหรอ
เออ
วิ่ง เห็นไหมเห็นไหม
ปริง
เห็นไหมดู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 
อ๋อ
ดูดูนี่
เดี๋ยวไม่เป็นไรวะ
นี่ดูดูเลย ขึ้นไป
เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่รูปเดี๋ยวไปตัดต่อก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
สักที่หนึ่งอะใส่สักที่หนึ่งนะครับ
<laughs> สักที่
ครับ
กูก็งงปิ๊งปิ๊งปิ๊งอะไรวะ นะครับก็ด่านนี้ถ้าไม่ทะลึ่งจริงๆก็ไม่ตกฮะซึ่งนะครับ มีอยู่เซตหนึ่งมั้งขึ้นไปเกือบตกกันนะฮะ คือเขาจะให้ ขึ้นไปแบบ มันจะเป็นช่องเชือกอะ แล้วให้ขึ้น คนหนึ่งสมมติห่างกัน2ช่องเนี้ยเขาก็ค่อยให้ขึ้นนะครับ แต่อันนี้แม่ง ช่องละคนช่องละคนเนี่ยครับ แม่งก็อยู่บนนั้นประมาณโหเกือบ20คนนะครับเชือกก็โคลงเคงนะครับ เกือบตายหมู่
เกือบขาด
เกือบเปียกยกเซตนะครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือด่านเชือก2เส้นนะครับ จะเป็นเชือกแบบว่า ที่มีเชือกหนึ่งนะครับเราก็ยืนแล้วก็เชือกหนึ่งเราก็จับไว้นะครับซึ่งมันก็ยากอยู่นะครับ ซึ่งด่านนี้ผมไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วแต่ละคนเนี่ยกว่าจะเล่นก็ช้า เหมือนคนต้องค่อยๆเดินนะครับ จนมาด่านสุดท้ายครับ ด่านเชือกเส้นเดียวครับ จะเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับ ซึ่ง อะไรไม่รู้ครับโดนใจให้ผมไปเล่น นะครับ ผมว่าเฮ้ยด่านนี้แม่งดูง่ายว่ะ
น่าลองว่ะ
น่าลองว่ะ พอไปเล่นไป พอถึงคิวผมนะครับ ก็ไต่ไปครับก็ดูเหมือนดีฮะแต่แม่ง เหนื่อยมากอะรู้สึกว่ามันไม่มีศูนย์ถ่วงเหี้ยอะไรเลยแบบ เราชีวิตเราอยู่บนเส้นด้ายอะ
เออที่ว่า
คือถ้าสมมติ เผลอเอียงตัวเผลอล้มไปอะ โอ้โห จับเชือกแบบหงายเรียกว่าไงวะ จับเชือกแบบคว่ำอ่ะหัวทิ่ม
หัวทิ่มแน่
มีภาพประกอบ
งั้น มีภาพประกอบนะครับ
มีคนทำท่าทางประกอบนะครับ
นะครับมีคนทำแล้ว
เผื่อไม่เห็นภาพ <laughs> แล้วนะครับ ผมก็ไต่ๆไปครับ สักพักหนึ่งครับผม เรียกว่าไงก้าวผิดครับชีวิตเปลี่ยนฮะ ตัวเบี้ยวฮะ คว่ำฮะโอ้โหจับเชือกพลิก แบบว่าผมเล่นท่าพิสดารมากฮะ แบบว่า เหมือนสไปเดอร์แมนอ่ะนึกภาพสไปเดอร์แมนอ่ะ
ไปได้ไหม
เกาะฝาผนังอ่ะ <laughs> แบบนั้นแหละ ไต่ไปไต่ไปนะครับ แล้วคนมันก็เชียร์กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นท่ายากเว้ยเปล่ากูเหนื่อย <laughs> กูไม่อยากเอาแบบท่าที่หัวลงน้ำอะครับ มันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยมากพอไปถึงครึ่งทางครับไม่ไหวครับ เหนื่อย ปล่อยตัวลงมาครับโอ้โหคนแถวนั้นเฮกันหมดแล้วครับสะใจครับ สะใจหมดเลยบอกโอ้ยหลวงพี่กูแตกหลวงพี่กูเรียบร้อยแฉะเลย
แช่
ความรู้สึกแรกที่ตกลงไปนะครับก็
เย็น
คุณนึกภาพนะครับ รองเท้าคอมแบทนะครับ สะตกไปในน้ำนะครับแล้วข้างใต้มีโคลนนะครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
อควาเรียมไม่ดีนะ
ต้องรีบขึ้น
<laughs> สร้างระบบนิเวศในรองเท้าครับ
รู้สึก
<laughs> มาหมดเลย
แบบว่า โอ้โหกูพร้อมจะจมได้ตลอดเวลานะครับ
อืม
น้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่ครับสูงประมาณเอวผมนะครับ แต่ผมไม่อยากจมโคลนตายนะครับรีบขึ้นมามันหนักด้วยนะครับมัน คือโดยปกติกูไม่ลงน้ำกูก็เหนื่อยกับรองเท้านี่อยู่พอสมควรแล้วนะครับ พอผมตกน้ำครับอ้าว ชิบหายทำไงทีเนี้ย
Wow.
ผมเอามาชุดเดียวด้วยนะครับ ผมก็เลย แก้ปัญหาโดยการ ไปนั่งตากแดดครับ ไปนั่งตากแดดเอาครับแล้วก็ รอจนกว่าจะแห้งนะครับ ซึ่งโชคดีครับโอ้โหกว่าจะได้กลับกว่าจะอะไรนะครับก็ เหมือนไปทำพิธีเลยไม่รู้นะครับ แบบว่าอยู่กลางแดดร้อนๆเลย แล้วแบบโอ้โหกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรนะครับมีการซ้อมมีการอะไรด้วยนะครับ ก็ตัวแห้งพอดีนะครับก็ลืมไปเลยว่ากูเคยตกน้ำนะฮะ แล้วพอทำพิธีอะไรเสร็จนะครับก็ เตรียมตัวกลับบ้านครับ คือทุกคนมันรอคอยเวลานี้มานานนะครับ เตรียมตัวนะครับขึ้นรถนะครับผม พอขึ้นรถเสร็จปั๊บนะครับก็ สภาพที่เห็นคือ โอ้โห หลับหมดนะฮะ มันผีตายซากนะครับก็ ด้วยความที่มันเหนื่อยนะ จน มาถึงที่ วิภาวดีนะครับศูนย์ฝึกวิภาวดีก็ โอ้โหเสียงเฮลั่นรถนะฮะ โอ้โหดีใจ นะครับ แล้วมาถึงนะครับ เหมือนไปเช็คอะไรไม่รู้ที่ใต้โดมนะครับ แล้วเขาก็ ค่อยๆปล่อยนะครับ ไปทีละแถวทีละแถวนะครับ พอใกล้จะถึงแถวผมนะครับ เขาก็สั่งลุกขึ้นนะครับ แต่ผมก็ ไอแถวผมเขายังไม่สั่งให้ลุกเลยผม ลุกไปก่อนนะฮะ ก็แบบโอ้โหตอนนั้นผมมุ่งจะกลับอย่างเดียวอะ คือจะกลับอย่างเดียวแล้วนะครับพอ ออกมาจากหน้าศูนย์ฝึกนะครับก็ ผมก็เรียกรถเลยนะครับ ผมก็ นั่งมอไซค์กลับไปบ้านนะครับผม เพราะว่าถ้านั่งรถเข็นเก่งนี่ก็โอ้โหตายนะครับ ตัวอย่างน่าหอมนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ จบ EP ที่5ไปแล้วครับก็ จบคนเดียวอีกแล้วครับหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อยังอยู่เว้ย โอ้โห เอ้ามาทำไมกันครับเนี่ย จบแล้ว
อ้าว
จบแล้ว
<laughs> จบแล้วเหรอ
บอกแล้วไม่มีอะไรมากวันที่5
ต่อไปครับต่อ
เอามาครับ
เลยต่อเลยต่อเลย
เอา
เอ้าต่อเลยครับเนี่ย
เอาต่อเลยต่อเร็ว
อ้าวพอกลับมาถึงบ้านเดี๋ยวเกือบลืมนะครับ
อ่าอ่าอ่า นี่มีคนเตือน
พอกลับมาถึงบ้านใช่ป่ะ แล้วแบบว่าย่าพี่อ่ะเขาบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะ เขาก็เห็นบ้านพี่อยู่แล้ว ว่าบ้านพี่ทำอะไร แล้วแบบว่า ย่าพี่เขาโทรมาเลย บอกว่าเพชร กลับบ้านมากับใครอ่ะ มีเพื่อนมาด้วยเหรอ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมอยู่คนเดียว
เฮ้ย เหี้ยตอนต่อไปครับทุกคนเจอกันครับมาต่อไป
เฮ้ย
ไปอย่างไวเลย
เฮ้ยแล้วตอนนั้นย่าพี่พูดอย่างนี้จริงๆเลยว่า แบบมีเพื่อนมาด้วยเหรอพาใครมา ทำนึกภาพแบบทำอยู่คนเดียวอ่ะมีคนทักเนี้ย
ชิบหาย
แล้วพี่บอกเฮีย พี่บอกมาคนเดียว ใครเห็นใครไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้ <laughs> ยาผมไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ไม่ค่อยมาล้อเล่นอะไรเงี้ยก็ เขาผมก็คิดในด้านดีตาฝาดเปล่าอะไรเงี้ย วันนี้ก็ จบซีรีส์เขาชนไก่นะครับ
จบแบบงงๆนะครับ
งงๆนะครับ
เฮ้ย ไงวะชิบหายแล้วเหี้ย
อะไร
<laughs> อะไรอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ครับเอาไม่ใช่
<laughs>
อ่ะวันนี้ก็ จบแบบ ไม่บริบูรณ์นะครับ
จบแบบไม่
อ่ะเดี๋ยวไม่ไปจบซีรีส์เขาชนไก่แล้วแต่ผัดกันเล่านี่น่าจะ หาถ้าสมมติมีเรื่องอะไรมาเล่าเห็นต้นกล้าแบบบอกจะ มาเล่าเรื่องผีด้วยนี่ใช่ไหม
อ่าช่วงนั้นน่าจะนึกออกครับตอนนี้น่า
พอมีเรื่องผีอยู่ใช่ไหม
น่าจะจำไม่ค่อยได้แล้วคิดว่าครับ
อาจจะไม่ค่อยได้นะ ก็นะครับอาจจะหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่านะครับทำเป็นอารมณ์แบบพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับลาจริงๆนะครับวันนี้
โอ้
ครับ
ไอ้โห ไม่รู้ ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
EP นี้มันอะไรเนี่ย มันดูวุ่นวายสุดเลยว่ะ
<laughs> อืมอร่อยเลยครับเนี่ย ASMR สถาน
อ่ะ อันนี้คัดเองเหรอ
<laughs> ยังไม่คัดเลยพี่
ถ้ายังไม่คัดเลยโอ้ยาวๆเลยนะ บันทึกทุกเหตุการณ์เลยนะ
สำหรับใครที่กำลังเครียดนะครับก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะ
เครียดกว่าเดิมเลยครับ
<laughs> เครียดกว่าเดิมเลย
ครูคนหนึ่งเครียด
ไปอ่ะ
นะครับโอ้โหไปไปมาแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวผมไปด้วยแล้วบ๊ายบาย
โอเคก็ ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปจริงๆครับ เฮ้ยต้นกล้ามาคัดคลิปก่อน
เอา
<laughs>
<laughs>